สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Kingdom Come Deliverance ใน part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ <laughs> สิบเก้าป่ะ สิบเก้าแหละครับ โอเค เดี๋ยวเราจะชวนเท เลซ่าไปเที่ยวกันก่อนนะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปลุย
So what are we to
quest กันต่อนะ
Don't you want to do something together again?
ไม่อยาก ไปทำอะไรด้วยกันอีกเหรอฮะ
It's late now,
มันดึกแล้ว
but come by earlier tomorrow.
แวะมาพรุ่ง นี้ให้เร็วหน่อยสิ เอ้า <laughs> อดเลย โอเคก็ได้ก็ได้ งั้นเดี๋ยวเราไปนอนเลยกันก่อนแล้วกันครับ แต่งตัวหล่อๆหน่อยเฮนรี่ไปอาบน้ำดิ <laughs> สภาพไม่ไหวแล้ว ฝนตกคุณผู้ชม <laughs> เราจะทำอะไรก่อน เราจะไปเที่ยวกับเทเรซ่าได้ไหมปลุกเลยแล้วกันครับ น้องๆลุกลุกไปเที่ยวกัน อ๋อไม่เอาอะข้าจะนอนนะโถ่เอ้ย
No.
<laughs> โอ้จะไม่ชวนไปแล้วนะ ตัวเองไ ปเที่ยวด้วยกันได้ยังอะเออ
Look at you, lover boy.
ตัว เองข้ามีอะไรมาให้อะ
I've brought you something.
เอากริดไปแล้วกันนะตัวเองนะ เอาไว้ป้องกันตัวเองอะเออ ด้วยรักและหวังดี
Um,
อืม ขอบคุณนะ แต่
thank you,
ข้าไม่ค่อยแน่ใจว่าจะเอามันไปทำอะไรดีอะ
but I'm not quite sure what to do with it.
เออ ก็ถ้าเกิดเรื่อง
Well, if, if something bad happened to you again, it could come in handy.
ร้ายๆไง มันน่าจะช่วยได้นะ
I see.
ข้าเข้าใจล่ะเป็นความคิดที่ดี นะ แต่ข้าไม่คิดว่ามันจะ
Well, that's a kind thought,
ใช้ได้กับ
but I'm not sure it will do much good against those three big men.
ผู้ชายร่างใหญ่ สาม คนนะสามคนเลยเหรอเทเลซ่า ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ <laughs> เดี๋ยวจะเป็น มีม
How about now?
เอาแล้ว ตอนนี้อยากจะไปเดินเล่น
Fancy a walk to the town?
กันไหม
I can't now.
โอ้ยตอนนี้ข้า ไปไม่ได้กลับมา
Come back in the evening, will you?
ตอนเย็นได้ไหมขอเลิกงานก่อน โอเค งั้น รออยู่นี่ไปละไปแล้วเว้ยเฮ้ยจีบยากจังเลย เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมอย่างเป็นทางการนะครับ ระหว่างเดินทาง Fast Travel มาผมโดนดักตีนะฮะ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าใน part ที่เรา live stream ไปเราทำอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยก็คือเราไปกู้ชีพของชาวบ้านในหมู่บ้านนะครับ เนื่องจากผมสืบโรคผิดนะครับ มันทำให้คนทั้งหมู่บ้านตุยเย่กันหมดเลยคุณผู้ชม เพราะงั้นผมก็เลยอ่ะไปย้อนเวลาหาอดีต <laughs> ก็เลยไปช่วยชีวิตเหล่าชาวบ้านนะครับ นัวกันไปหนึ่ง part ครับกับการช่วยชีวิต แล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปทำ quest รองนะครับ นิดหน่อยกุบกิบนะครับ เป็น quest ของฟริตนะครับกับ quest เอ่อของอารามนะครับ ซึ่ง quest มัน fail ไปแล้วคุณผู้ชมครับ หลังจากที่ผมไปแงะล็อกนะครับ แล้วก็โดนไปต่อยกับเขามานะครับ โอเคเอ่อตัวเจ้าของ quest ก็เลยหนีไป แล้วเมื่อกี้ผมก็แวะไปที่อารามเพื่อไปหาตัวเจ้าของ quest นะครับ สรุปว่า quest มัน fail นะฮะคุณผู้ชมก็เลยอ่ะช่างมันแล้วกัน <laughs> จริงๆแล้วผมอยากจะตัดมาให้ดูนะครับ แต่ว่าผมลืมกดอัดคุณผู้ชม <laughs> แล้วผมขี้เกียจแบบไปขุดมาจากใน Steam นะครับ ภาพมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะก็เลยอ่าช่างมันแล้วกันครับ เดี๋ยวเราเล่าเป็นแบบ recap สั้นๆแล้วกัน ไว้เดี๋ยวถ้ามีครั้งหน้าเดี๋ยวผมค่อยตัดสรุปมาให้อีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปรายงานเซอร์รัสสิกเกี่ยวกับสิ่งที่เราสืบมานะครับจากโจรที่โดนจับอยู่ที่แมโฮเยสนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะแวะไปที่แมโฮเยสแล้วก็ไปตรวจดูหน่อยนะครับว่าชาวบ้านเป็นยังไงบ้าง แต่ผมคิดว่าน่าจะรอดกันทุกคนนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับ สวัสดีจ้าเมลิคา โอ้ นี่ไง เป็นไง happy ดีไหม
My respects to you.
เป็นยังไง บ้างอาการคนในหมู่บ้านน่ะบลิคา
How's it looking, Melichar?
I'm glad to see you, Henry.
ข้า ดีใจที่ได้เจอเจ้านะ เฮนรี่
I'd like to thank you again.
ข้า อยากจะขอบคุณเจ้าอีกครั้งทุกคนหายดีแล้วละมันช่าง
Everyone is cured.
เป็นปาฏิหาริย์จริงๆเลย
It's nothing short of a miracle.
Oh, that's a relief.
คอยยังชั่วหน่อย เจ้าทนทุกข์มา มากพอแล้วนะ
You've suffered enough.
พวกเรา ทั้งหมดก็ทนทุกข์มามากพอแล้ว
We've all suffered enough.
God's truth.
ความจริงของพระเจ้าเจ้าก็รู้
You know, the folk here are truly grateful.
ชาว บ้านที่นี่รู้สึกขอบคุณ จริงๆนะ
They'd have you and Nicodemus canonized if they could.
พวกเขาให้ เจ้ากับนิโคเดมัส เป็นนักบุญ
They brought me gifts for the two of you.
เลย พวกเขาให้ ข้าเอาของขวัญมาให้พวกเจ้าด้วย
I wasn't keen on the idea at first.
ตอนแรกข้า ก็ไม่กระตือรือร้น
We're not left with much since the livestock died.
กับแนวคิดนี้หรอก พวกเราเหลืออยู่ไม่มาก ตั้งแต่พวกปศุสัตว์ตายไปนะ
Since you're here...
โอเค จะให้เงินเรางั้นเหรอ งั้นการปฏิเสธมันคงจะเป็นเรื่องที่เสียมารยาทใช่ไหมคุณผู้ชม
That's kind of them.
ขอบคุณมากนะที่เจ้า กรุณาให้เงินข้า
Give them my thanks.
Sure.
แน่นอน ข้าดีใจที่เจ้าแวะมานะ
They'll be glad you stopped by.
<laughs> เสียงดูอ่อยๆนะเมลิคา <laughs> โอเคชาวบ้านดูสุขสบายกันดีนะครับงั้นเดี๋ยวเราวิ่งต่อไปหาเซอร์รัสสิกกันก่อนแล้วกันนะครับอ่านี่ไงมันอยู่ใกล้ๆกันนะจุดชมวิวอยู่ด้านบนนะครับ ไป สวัสดีครับเซอร์ ไม่เจอกัน นาน นะครับว่าไงพ่อ
God be with you, lad.
หนุ่มเป็นไงบ้าง
What can I do for you?
คือว่าเหตุการณ์ในแมโฮเยสนะครับข้าไปสืบมาให้เรียบร้อยแล้วครับเซอร์ครับ
I've returned from Merhojed, sir.
ข้ากลับมาจากแมโฮเยสแล้วขอรับ
How does it look there?
ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
I brought them help from the monastery.
ข้าได้ นำพาความช่วยเหลือจากอารามไปให้พวกเขา
Brother Nicodemus and Johanka from Skalitz.
พระดานิโคเดมัสและก็โยฮันกาจากสกาลิช
Fortunately, Nicodemus was able to cure the disease.
โชคดีที่นิโคเดมัส รักษาโรค
Well, at least what he's doing looks promising so far.
ได้อย่างน้อยก็ ดูมีหวังฮะ
Christ.
ขอบคุณ พระเจ้า ช่างเป็น
Some good news for a change.
ข่าวที่ดีนะ
What about the captive?
แล้วเฉลยนั่นล่ะ
Did you question him?
เจ้าได้ถามมันไหม
He was infected too.
เขาก็ติดเชื้อเหมือนกันครับ ข้าเข้าใจแล้วเขารอดหรือเปล่า
I see. Did he survive?
ยังโชคดีที่มันรอดมาได้และข้าก็มีโอกาสถาม
Fortunately, he survived and I had a chance to question him.
What did you find out?
คำถามมัน แล้วเจ้าเจออะไรล่ะ
He was transporting the false coins to Pribyslavitz.
เขาเคยขนส่ง เหรียญปลอมไปยังพิบิสวาลิช
He got them from some merchant called Menhart.
เขาได้พวก มันมาจากพ่อค้าบางคนที่ชื่อว่าเมน
I don't know him.
ฮาร์ด ข้าไม่รู้จัก เขาอ่ะ
Neither do I.
ข้าก็ด้วย
But I know where the money's handed over.
แต่ข้ารู้ว่าเงินนั่นส่ง มอบกันที่ไหนครับ มันไม่ไกลจากโรฟนาและเมนฮาร์ดคน
It's not far from Rovna, and this Menhart should be waiting there about now.
นี้น่าจะกำลังรออยู่ที่นั่นตอนนั้น เยี่ยมมากเฮนรี่
Excellent, Henry. We mustn't let this opportunity slip through our fingers.
เราต้องไม่ปล่อยให้โอกาสนี้ หลุดมือไป เจ้าจงไปที่นั่น และกดดันเมนฮาร์ดนี่ให้เขาบอ
You go there and put pressure on this Menhart to tell us what he knows.
กว่าเขารู้อะไรมาบ้างอ๋อ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
Don't go yet. There's something I'd like to talk to you about.
มีบางอย่างที่ ข้าอยากจะพูดกับเจ้านะ
See you later.
อะไรอะเซอร์ เอ้ย cutscene ว่ะ
You haven't disappointed me.
เจ้าไม่ได้ ทำให้ข้าผิดหวังนะ ไม่มี ใครสู้กับเบอร์นาร์ดโร
Nothing against Bernard, Robard, or any of those others.
บาร์หรือว่าคน อื่นๆได้ แต่ ก็ไม่มีใครที่จะค้นหาคำตอบได้มากเท่ากับเจ้า
But none of them could find out as much as you.
อย่างน้อยก็ไม่โดยปราศจากการทุบและการทรมาน
At least not without beatings and torture. And that doesn't always work.
และนั่นก็ใช้ไม่ได้ผลเสมอไป เหมือนพระเจ้าทรง
You're a godsend, lad.
เจ้ามาเลยพ่อหนุ่ม ขอบคุณครับท่าน
Thank you, sir.
ทีนี้ก็ไปค้นหาว่า
Now go and find out who's behind everything, and then we'll deal with them.
ใครอยู่เบื้องหลังและจัดการพวกมันกัน
Yes, sir.
ครับท่าน ดูดูเหม่อๆนะเฮนรี่
Sir.
ท่านครับ
What is it?
มีอะไรล่ะ บางครั้ง ข้าก็ถามตัวเองว่า
Sometimes I ask myself what, what it all means.
ทั้งหมดนี่มันคืออะไร ทำไมพระเจ้าถึง
Why does God allow such things to happen?
ยอมให้สิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้น
All this slaughter and revenge,
การฆ่าและการแก้แค้นทั้งหมดนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า
over and over.
It's a hard question.
มันเป็นคำถามที่ยากนะ ข้าก็ไม่ใช่นักเทววิทยาด้วย
I'm no theologian.
แต่เมื่อนานมาแล้ว
But long ago I came to the conclusion that the only thing that makes sense is that it's all a trial.
ข้าก็ได้ข้อสรุปว่า สิ่งเดียวที่สมเหตุสมผลก็คือ ทั้งหมดมันคือบทพิสูจน์
Life is one long series of problems to solve.
ชีวิตคือปัญหาต่อเนื่องที่ยาวนานชุดหนึ่งที่ต้องแก้ไข
The more you solve,
ยิ่งเจ้าแก้ ปัญหาได้มากเท่าไหร่
the better a man you become.
เจ้าก็จะยิ่งแข็งแกร่งเท่านั้น
I never thought about it that way.
ข้าไม่เคยคิดแบบนั้น เลย
I just look at the pampered ones who have no concerns in life, like young Lord Capon, for instance.
ลอง ดูอย่างคนที่ถูกตามใจไม่มี ความกังวล อะไรในชีวิตอย่างลอร์ดเคปอนหนุ่มเป็นตัวอย่างสิ
I shudder to think how he will rule when his time comes.
ข้า สะท้านเมื่อคิด ว่าเขาจะปกครองยังไงเมื่อเวลามาถึง
Tribulations spawn in life over and over again, and we must stand our ground and face them.
ความทุกข์ ยากเกิดขึ้นในชีวิต ครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วเราก็ ต้องยืนหยัดเพื่อเผชิญหน้ากับมัน
So,
ดังนั้น ตอนนี้ไปยังซัดเซา
I go to Sasau
แล้วแก้ปัญหานี้ซะ
and solve this one. Hmm?
เชื่อใจได้เลย
You can rely on me, sir.
ครับ อันเน่
Good luck, son.
โชคดีลูกชาย โอ้โห คมซึ้งบาดใจ กินใจจัดจัด <laughs> โอเค ท่านหลอดนี้แบบเขาเอ็นดูเราอย่างกับลูกชายเลยนะฮะ เขาติดค้างอะไรพ่อเราวะเริ่มสงสัยแล้ว <laughs> คำถามและคำตอบเสร็จภารกิจแล้ว เริ่มภารกิจแวววาวไปหมดนะครับ โอเคมาดูภารกิจกันหน่อย โจรที่ถูกจับได้จากแมฮูเยสบอกฉันถึงสถานที่ของปลอมนั่นถูกส่งมอบให้กับผู้ปลอมแปลง คือทางเหนือของโรฟนาการส่งมอบจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้ ตามธรรมดาแล้วไม่มีใครจากพรีวิสวาลิชไปที่นั่น โอเค งั้นเราก็ต้องไปที่โรฟนากันเนาะอยู่ตรงนี้เองคุณผู้ชมใกล้ๆนะครับ ไม่ไกลมาก แต่เดี๋ยวเรา fast travel ไปเลยแล้วกันนะครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละคุณผู้ชมใกล้แล้ว ตาม marker มานะครับ โอ้ย ขี่ม้าไต่เขา ฟินจริงๆเลย <laughs> นั่นนั่นนั่นตัวนั้นเกวียนนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวลงม้าก่อนคุณผู้ชม ไปลองย่องไปดู <laughs> เอ้า
Good God, what a bloody mess.
พระเจ้า นี่มันหายนะอะไรกันล่ะเนี่ย ทหารยาม ตุยเย่หมดเลย สะเดาะกุญแจแบบยากมากด้วย โอเค เลเวลเราสามารถสะเดาะได้แล้วเหรอ โอเค งั้นจัดไปครับ ไหนดูดิ มีของอะไร มีทองปลอมอะไรงี้เปล่า ครอเช่นสามสองนะครับ แล้วก็มีดาบ โอ้ ของราคาใช้ได้เลยนะครับ นี่ไงสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย โอ้โห เอาไปให้หมดเลยแล้วกัน เอ
This is valuable.
อ นี่เป็น ของมีค่านะพวกเขาต้องรีบมากไม่อย่างนั้น
They must have been in a hurry or they'd never have left it behind.
เขาคงไม่ยอมทิ้งอะไรพวกนี้เอาไว้แน่ อ่ะนะ รอยเลือด มีรอยเลือดด้วยฮะคุณผู้ชม โอเค ต้องลองวิ่งหาดูเลยครับ อาจจะอยู่แถวๆบริเวณนี้ก็ได้ ตรงนี้มีหลุมศพฮะคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่ขอบแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องวิ่งตัดเข้าไปข้างใน อะไรวะ ใครอะใครจ้องเรา ไอ้พวกโจรที่โจมตีรถม้าเปล่า ผมไม่เห็นตัวเนี่ย เฮ้ย ผมได้ยินได้ยินเสียงธนูปักต้นไม้คุณผู้ชม อยู่ไหนวะ นั่นโอ้ย นี่ปักหลังเลย <laughs> โอเค มัช มัชวิ่งไปแล้ว น่าจะตามมัชไป น่าจะเจอ นี่ไง เจอแล้ว ทำอะไรเฮ้ยทำอะไร เออ เรียบร้อยไปหนึ่ง ยังมีอีกนะฮะ ยังมีอีก แต่อยู่ไหนวะ เออเขายิงธนู โอ้ย โอ้โห เออหมา มัชไปกัดแล้ว โอ้อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค เออ มาดิ มาดิ เฮนรี่เก่งแล้วนะเว้ย โอ้ย <laughs> เซเลย โทษโทษ เออ เอาใหม่ เอาใหม่ เออ มัช ขอบคุณมากลูก เออ นี่ไง เจอ combo ไปไง combo น้องหมา จิ้มไป โอ้ย มันสวนว่ะ ไอ้พวกคุมันพวกนี้มันเก่งนะฮะ แล้วก็มันมีตัวอีกตัวหนึ่งด้วยคุณผู้ชม ผมได้ยินเสียงธนูจิ้วๆอยู่นะฮะ โอเค เสร็จไปอีกหนึ่ง เอ่อ ขอ loot ของก่อนโอ้ย เดี๋ยวจำไม่ได้ไง เดี๋ยวจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน โอ้ย โอเค เออ ฟันไป ซัดไป โอเค เรียบร้อย ตัวนี้ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับ หรือไม่ก็ดาบเราแรงคุณผู้ชม เอ่อ ใน part ที่เราไป live stream นะครับ ผมเปลี่ยนดาบมาด้วยนะฮะคุณผู้ชม ก็เลยแบบ เอ่อ ดูดูนิดนึง <laughs> ดาบของเราตีฟันทีเจ็ดสิบสองนะฮะตอนนี้ ป่ามันดูมืดๆคุณผู้ชมขอซัดยาเหยี่ยวราตรีเลยกัน <laughs> โลกแบบสดใสฟรุ้งฟริ้ง <laughs> อย่างกับโลกแฟนตาซี <laughs> โอเค ตามหาร่องรอยกันต่อนะครับ เออแต่ว่าเดี๋ยวขอกินเลือดก่อนยาฟ้าประทานไปเลยนะครับ เพิ่มเลือด แต่ว่าตอนนี้เรา up perk กินเอ่อกินยาเพิ่มเลือดแล้วเราจะเมาไว้ด้วยนะฮะ น่าจะเป๋ๆหน่อยแหละคุณผู้ชม <laughs> แวะยิงกระต่ายหน่อย เออ สวย มาใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย สวย ยิงยากจัดนะคุณผู้ชมกระต่ายเนี่ย <laughs> เอ้ยกวางกว่ากวาง เอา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 อะไรไม่ได้สักอย่างเลยทีนี้ <laughs> เฮ้ย เรียบร้อย โอ้โห แม่นอย่างกระจับวาง สภาพแบบเมาด้วยนะ <laughs> ได้เนื้อกระต่ายมายี่สิบสองนะครับ โอเคเก็บมา แล้วก็ลูกธนู โอเคแวะมาให้อาหารน้องมัดเฉยๆฮะคุณผู้ชม
Look what I've got.
แล้วก็ข้างหน้าเมื่อกี้นะครับ
You'll love.
ที่เราไล่ยิงกระต่ายอยู่เราเจอค่ายนะครับ แต่ว่ามันไม่น่าใช่ภารกิจของเรามั้ง อืม คงไม่ใช่มั้งครับ ลองไปดูนะครับ อ้าว
Charcoal burners.
พวกคนเผาถ่าน ต้องมีใครบางคน
Someone must have seen or heard something.
เห็นหรือว่าได้ยินอะไรบางอย่างแน่ เอ้า เออมาถามคนแถวนี้ใช่ป่ะ ตามรอยเลือดจากเกวียนที่ถูกส้มโจมส้มทุยซุ่มโจมตี อันนี้ว่ารอยเลือด ใช่เหรอ ไม่ใช่นะแปลกๆนะ อันนี้อันนี้เลือดไหมเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวลองหาดูแล้วกันครับ คือตอนนี้ยามันก็ยังแสดงผลนะ แต่ว่ามันมืดจัดคุณผู้ชม เออ มันก็เลยดูมืดๆหน่อยนะครับ เออเราวิ่งจากแคมป์หนึ่งนะครับ แล้วก็มาเจอแคมป์คนเผาถ่านอีกแคมป์หนึ่งอยู่ตรงนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะแถวๆนี้แหละ เดี๋ยวลองไปหาคนดูก่อน ไม่มีใครอยู่เลยว่ะ ตรงนี้มีเตาทำอาหาร โอเค ผมชักธนูไว้ก่อน <laughs> ไม่ไว้วางใจ เก็บสมุนไพรไปด้วยนะครับ เราได้ perk เอ่อไอ้นี่มาแล้วนะครับ การเก็บสมุนไพรจะเพิ่มค่า stat ไอ้ความแข็งแกร่งให้กับเรานะครับเพราะผมเจอที่ไหนผมก็เก็บไปเรื่อยคุณผู้ชมตอนนี้ <laughs> โอเคนี่มันจะสุดทางแล้วนะ แล้วรูปวงแผนที่นี่มันดูแปลกๆเนาะเออคิดมากแหละ อยู่ในนี้เปล่าครับ โอ้ นี่ไงนอนกันอยู่คนเผาถ่านสวัสดีครับ อย่ามายุ่งปลุกข้าทำไม อะไรวะ คือเรามาดึกไง เออเขานอนกันหมดแล้วนะครับ ไม่ได้คุยเลย กระท่อมนี้กระท่อมนี้สะเดาะกุญแจยากเหรอทำไมต้องสะเดาะกุญแจด้วย แอบอะไรไว้เปล่า งีด เอ้า เรียบร้อย ฮันแน่ ทหารรับจ้าง เจ้าเป็นใครอ่ะ เอ่อ ข้าเหรอ อย่าถามข้าเลย เจ้าน่ะตอบ มา
Do as I say, and you might walk out of here alive.
ทำตามที่ข้าบอก เจ้าจะได้เดินออกไปแบบมีชีวิตก็ได้
What's that?
อะไรนะ
What do you mean?
หมายความว่าไงอ่ะ
Don't worry about it.
ไม่ต้องห่วง แค่ ตอบคำถามข้าและข้า
Just answer my questions, and I might even help you.
จะช่วยเจ้าด้วยโอเค
Well,
อ๋อถ้าเจ้า ว่าอย่างนั้นก็โอเค
if you say so.
โอเคคำถามแรกเลย ใครที่ซุ่ม โจมตีเกวียน
Who ambushed that wagon?
นั่นกันหึ
A knight.
อัศวินคนหนึ่งเขาติดตามพวกเรา
He's been following us for a while.
มาสักพักแล้ว
And where did he go?
แล้วเขาไปไหนแล้ว ข้าก็ไม่รู้
I don't know.
ข้า โดนตี
I got a beating,
แล้วจากนั้นข้าก็สลบไป
and then I passed out.
อ้าวซะอย่างนั้นเลย โดนอัศวินโจมตี
Who is it you work for?
เจ้าทำงานกับ
Who did the wagon belong to?
ใครเฮ้ยเกวียนนั่นเป็นของใคร
To Menhart.
ของเมนฮาร์ด
He's some kind of merchant who hired me for protection.
เขาเป็นพ่อค้าที่ จ้างข้ามาคอยคุ้มกันข้ารู้แค่ นั้นน่ะ
But that's all I know.
Hmm.
อืม
And where's this Menhart disappeared off to?
แล้วเจ้าเมนฮาร์ดหายหัวไปไหนแล้ว
No idea.
ข้าไม่รู้ข้าหมด สติหลังจากถูกตี
I blacked out after the attack.
ข้าก็มามี สติหลังจากที่ข้ามา
Only came to my senses once I got here.
ถึงที่นี่แค่นั้นน่ะข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่
I don't even know where here is.
นี่คือที่ไหน อะนะ โอเคผมเดานะคุณผู้ชม ผมคิดว่านะ
Do you know what you were carrying in that?
ครับเอ่อพวกคนเผาถ่านนะครับน่าจะ
<coughs> I never asked Menhart
ลากตัวเข้ามาฮะหลังจากที่แบบเห็นเหตุการณ์ใช่ไหมแล้วก็ขโมยของแล้วก็เหมือนเห็นคนเป็นแผลก็เลยลากมาช่วยอะไรประมาณนั้นน่ะ
Sort of.
เออให้ข้าช่วยไหมฮะข้าเป็นหมอนะ
That's a deep
แผลนั้นลึกยาวไปถึงสีข้างของเจ้าเลยนะและตอนนี้เลือดก็ยังไหลอยู่ อดทนหน่อยนะ
Will you help me?
ช่วยข้าได้ไหม
I can try.
จะลองดู แต่ประเด็นคือแล้วเขาจะช่วยมาแล้วเอามาล็อกขังไว้ในนี้ทำไมวะ
Tell me more about the knight.
บอกเขาเพิ่มเกี่ยวกับอัศวินนั่นหน่อย เอ้า cutscene ฮะอะไรอะ เหรียญนั่นอยู่ไหน อะไรเหรียญอะไรเหรอ
I will not repeat the
ข้าจะไม่ถามซ้ำหรอกนะ ข้าไม่รู้เกี่ยวว่าโอ้ยหน้าสั่นเลย กระสอบที่เจ้าเอามาจากเกวียนอยู่ไหน กระสอบเหรออยู่หลังโรงเก็บโน่นน่ะ นั่นเขาต้องเป็นอัศวินคนนั้นแน่
Is that all?
แค่นี้เหรอเจ้าได้อะไรมาอีกไหม
Did you take anything else?
อ๋ออ๋อไม่อ่ะอ๋อโอ้ยเจ็บฟรีเลยกู
Fuck! Stop!
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
Stop right there!
โอ้คุณลุงหนวดเท่มาก เอาเฮ้ยเดี๋ยวลุงคุยกันก่อน โอ้ต้องไปไหนเนี่ยจับอัศวินลึกลับนะครับโอเคควบม้าไปเลยเอาลูกหายไปไหนเร็วไปทางไหนอะถนนเหรอโอ้ตรงไหนนั้นกวางไม่ใช่อ่ะอยู่ไหนวะเนี่ยจะไปจับยังไงล่ะเนี่ยโอ้ยโอ้ยติดติดติดพุ่มไม้ติดติดอะไรก็ไม่รู้ติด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 ยอมแล้ว
Damn.
เขาไปนู่นแล้วนะครับเขา
Well, I suppose it doesn't matter as long as he goes back to the Sasau Inn.
เข้าไปในป่าฮะแม่ง เอ้ย ไม่สำคัญละตราบใดที่กลับไปที่โรงแรมในซัสเซาได้โอเคจับอัศวินยังติดไม่เลิกนะ <laughs> จับอัศวินเฟลไปแล้วครับไปนอนรออัศวินผู้ลึกลับที่โรงแรมใช่ไหมในซัสเซาเออนี่ไงย้ายลงมาอยู่ A อยู่ข้างล่างละ <laughs> ไปรอตรงนู่นเลยงิ้วเดี๋ยวไปนอนโรงแรมแล้วกันนะครับแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมมันดึกมากแล้วนะครับปกติพอดึกๆเนี่ยเจ้าของโรงแรมก็จะไม่รับลูกค้าแล้วนะเขาก็ไปนอนเหมือนกันไงเออแล้วเราจะไปนอนไหนวะเนี่ยอุ๊ยเปิดประตูทิ้งไว้อะ <laughs> ขอนอนด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> คงไม่ว่ากันนะครับฝันดีครับคุณผู้ชมเจอกันพรุ่งนี้เช้าฮะแปดโมงโอเคเดินหามารอบแล้วยังไม่เจอเจอลุงอยู่ตรงนี้สักทีอูริชรู้ไหมว่าลุงอ่ะหาตัวยากมากเลย
I'm happy to see you again, sir.
ยินดี ที่ได้พบท่านอีกครั้งนะขอรับ
Likewise.
อ๋อเช่นกันไม่ต้องสงสัยเลยเจ้าคงมี
No doubt you have many questions.
คำถามเยอะสินะแน่นอน
I certainly do.
หนีมาทำไมเมื่อคืนเนี่ยโอ
We will talk.
เคเราจะคุยกันแต่ไม่ใช่ที่นี่
Not here, however. The walls have ears.
กำแพงมีหูประตูมี ตาไปเจอกันที่
Let's meet at the pond after sunset.
บึงหลังตะวันตกดินจะดีกว่าเจ้าจะ
You'll find me waiting by the big willow tree.
เจอข้ารออยู่ที่ต้นวิลโลโอเคได้ครับได้ก็บ้าแล้วไม่เจ้าต้องบอกข้าตรงนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้แหละ
No.
ไม่เจ้า ต้องพูดในสิ่งที่เจ้าต้อง
You'll say what you have to say right here.
พูดที่นี่เดี๋ยวนี้
By
เบอันเลนไฮลิเกน
You are a brave one.
อะไรวะเนี่ย เจ้านี่ช่างกล้าหาญจริงๆนะแต่ถ้าอยากรู้อะไรก็มาที่บึงหลังตะวันตกดินแล้วกัน
But if you want to know anything, come to the pond after sunset.
โอเค
Got it for you right here.
ต้องไปหาที่นู่น ก็ได้ครับ
Heilige Maria, by the pond.
ไฮลิเกนมาเรียไปที่บึงเข้าใจไหมเฮ้อ
Do you understand?
ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเค ได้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 ไม่มีทางเลือกแล้วนี่ ตรงนี้มีอะไรอีกไหมไม่มี งั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่บึงแล้วกันครับ โอเคมาถึงแล้วใต้ต้นวิลโลคือต้นนี้ใช่ไหมผมนี่ชอบมากเลยคุณผู้ชมต้นวิลโลแต่ผมคิดว่าเราน่าจะมาเร็วไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวรอจนพระอาทิตย์ตกดินเขาน่าจะโผล่มา โอเค เอ้ย วุ่นวายจริงๆให้เดินไปเดินมาทั้งเกมเลย <laughs> โอเคมืด สวัสดีครับลุง
So here I am.
ข้ามาแล้วโอ้ ลืมกินยาว่ะ
What do you have to tell me?
I brought you here because I did not want to cause an alarm at the tavern.
ข้า พาเจ้ามาที่นี่เพราะไม่ต้องการให้ชาวบ้าน ที่โรงเหล้าต้องตกใจ
I'm very sorry, but you made a mistake coming here alone.
ขอโทษ ด้วยนะแต่เจ้า พลาดแล้วล่ะที่มาที่นี่คนเดียว
And it will be your
นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายของเจ้า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเหรอลุง เอาก็เอาดิ
You swine!
ไอ้สารเลวล่อข้ามาตบนี่เอง เดี๋ยวเดี๋ยวขอชักดาบก่อนใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้โหแล้วอย่างมืด
Had enough, boy?
ลุงให้ผมกินยาก่อนได้เปล่าใจเย็นใจเย็นโอ้โหมาเป็นชุดเลย เฮ้ย เอาเรื่องวะลุง ไม่ได้แก่อย่างเดียวนะครับประสบการณ์จัดเจนมาก โอเคบล็อกเอ้ยหลบได้ว่ะ แทงโอ้โห เฮ้ยท่าเท่จังวะอยากได้ ทำยังไงอะลุงแบบเมื่อกี้ อย่างเท่เลย โอเคคุณผู้ชมผมขอตัดเลยแล้วกันนะครับเนื่องจากมันมืดจัดคุณผู้ชมฮะ ดูไปก็มองไม่เห็นนะเอาเป็นว่าผมตัดมาตอนที่ผมชนะเลยแล้วกันครับ เอ๋เอ๋ทีไปทีเอ๋แทงฟาดฟาดอือเป็นไง เอาไง
Well,
ว่าไง เหนื่อย เออเออ เออ
Who is that Teufel?
โอ้ยตายสิดูเหมือน ว่าในที่สุด
It seems
ข้าก็ได้พบคนที่คู่ควรจะสู้กับข้าแล้ว
I have finally met my match.
โอเคคุณผู้ชมผมขอสรุปแล้วกันนะครับเนื่องจากมันมืดอีกแล้วคุณผู้ชม ก็คือเรา
I want to know everything.
สอบถามนะครับว่าเขา
Who you are,
เป็นใครนะครับ
why you're here, and what you know about the ambushed wagon.
แล้วก็ สรุปได้ว่า เขา ไม่ใช่ศัตรูของเรานะฮะเขาเป็นคนที่มาสืบ
You may call me Ulrich.
เรื่องของ
I will tell you nothing more
เหรียญก็เช่นปลอม เหมือนกันนะครับมาจากท่านหลอดบางคนที่ไม่บอก
until you give me some assurances.
Assurances?
ชื่อนะครับ
How about this?
อะไรประมาณนั้น
Talk.
I have a horse,
แล้วเขาก็ให้หนังสือเรามานะครับเป็นหนังสือที่ให้เรา
armor, a sword, and shield.
ไปส่ง
But there are many ways to acquire
มอบให้กับ อาจารย์โทเบอัสเฟฟานะครับที่อยู่ ที่รัฐเทตอนนี้นะครับ
As I'm sure you
เขาบอกว่าอาจารย์เฟฟาถ้าได้อ่านแล้วก็จะ
So you're not a knight?
I'm a sufferer,
เข้าใจนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่า
a servant of the noble.
เขาจะรอเราอยู่ ที่
That is all.
โรงแรมเนซัสเซาต่อไปนะครับเพราะว่าเขามีเรื่องที่จำเป็นต้องไปทำอะไรสักอย่างนะครับซึ่งไม่บอกว่าเรื่องอะไรอีกแล้วคุณผู้ชม
All right then. Let's leave it at that.
<laughs> โอเค ได้ งั้น เดี๋ยวข้าจะไปหา
Very well.
อาจารย์เฟฟาแล้วกันนะ
I'll go and see Master Feyfar.
Godspeed.
ไปให้เร็วเลย ข้าจะรออยู่ที่ซัส
I will wait in Sasau at the Wagoner's Inn.
เซาในโรงแรมคนเกวียนนะ อ่า ยาวๆอีกแล้วนะครับมุ่งสู่รัฐเท ก่อนอื่นมาถึงแล้วนะครับ ขอแวะสวบข้าวหน่อย <laughs> แวะกินข้าวฟรีตลอดนะคุณผู้ชม อยู่ห้องนี้เปล่า เฮ้ย เฮ้ย เซอร์ฮาน <laughs> ว่าไงเพื่อน
Greetings.
<laughs> ด้วยคำทักทายเป็นไงบ้าง
How goes it, sir?
ท่านดีขึ้นแล้วนี่ท่านฟื้นแล้วเหรอ
Are you recovered? I am.
แน่นอนข้าดี ขึ้นแล้ว <laughs> ตอนนี้
Almost as it does. The
โคตรน่าเบื่อ
boredom here.
เลย
The only thing I actually read is the Bible,
สิ่งเดียวที่ข้าต้อง อ่านก็คือพระคัมภีร์และฮานุช ก็ไม่ยอมให้ใคร
and the Hanush won't let anyone near me but the priest.
เข้าใกล้ข้ายกเว้นนักบวชเนี่ย
Have you
เจ้าคิดว่าไงอ่ะกับไอการพูดเรื่องเหลว
any idea the monotonous drivel that fellow's out?
ไหลน่าเบื่อที่เขา พูดออกมาโดยไม่คิด อ่ะ
This world is but a trial, be repentant.
โลกนี้เป็นเพียงความทรมานจงสำนึกผิด เขาพูดกับข้า ราวกับว่าข้าจะหายใจเป็นครั้งสุดท้ายอย่างนั้นแหละเพื่อน
Talks to me as if I'm about to breathe my last. Actually,
<laughs> อันที่จริง นะ
talks to me as if I were already dead.
เขาพูดกับข้า
Listen,
ราวกับข้าได้ตายไปแล้วด้วยไอ้นี่
Henry, won't you come with me to the Rattay Bar?
เฮนรี่ ไปอาบน้ำกันหน่อย แม่
I need a change of scenery before the moss starts growing.
ข้าต้องการเปลี่ยน บรรยากาศก่อนที่ตะไคร่จะเริ่มขึ้นมาตัวข้า อาบน้ำเหรอ <laughs> โอเค โอเค เซอร์ ว่าแต่ว่า
But what about your wound?
บาดแผลของท่านละ ดีขึ้นหรือยังอ่ะข้าจะไม่โกหกนะมันโคตรเจ็บเลย
I won't lie to you, it hurts like the devil.
แต่ว่าโอเคช่างมันแล้วกันนะ
How much time? I don't know yet, but at least a few days.
ไปนานไหม ก็สักสองสามวันมั้ง โอ้โห
Bathing in mud wraps during the...
อาบเลยนานขนาดนั้น อาบแบบมาราธอนเลย
Why not?
ทำไมจะไม่ ไปล่ะอยากไปเมื่อไหร่ก็
When do you want to go?
ไปเลย
I shall go there right away,
ข้าจะไปที่นั่น เดี๋ยวนี้เอาตอนนี้
but wait until at least dusk to join you.
เลย <laughs> พลบค่ำก็มาเจอข้านะข้ามีเพื่อนๆที่นั่น
All right,
โอเค
I'll come and join you there.
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะ ครับ
Take care.
รสนิยมเดียวกันก็ไปพบกัน <laughs> ได้เลยสวัสดีครับคุณทหารยามไม่มีอะไรครับ ไม่ได้นัดกันไปอาบน้ำที่ไหน <laughs> อยู่ไหนวะเนี่ยเฟฟา โอเคเซอร์ไปแล้วนะครับ ไปรอที่โรงอาบน้ำโอ้โหอาจารย์กว่าจะเจอตัว
God be with you, lad.
พระเจ้าสถิตกับเจ้านะพ่อหนุ่ม เข้ามาเรื่องเหรียญกรอเช่นปลอมนะ
Master Fafar, I need to speak with you.
ครับ ท่านอาจารย์ ข้ามีอะไรบาง
I found out something about the counterfeit coin.
อย่างเกี่ยวกับเหรียญ ปลอมนั่นนะครับ
Did you really?
จริงเหรอ ไหน บอกข้ามาสิ
Do tell.
Close to Rovna,
ใกล้กับรบ นาข้าได้ไปเจอเกวียนเล่มหนึ่งที่กำลังขนส่งเหรียญปลอมอยู่
I came across a wagon that was transporting the false coins.
น่าเสียดาย ที่ข้าไปถึงช้าไป
Unfortunately, I came too late.
คนขับเกวียนและคนของเขาตายหมด
The carter and his men were dead.
แล้ว
Damn and blast.
โอ้เวรตะไล เอ้ยแล้วเจ้ารู้ไหมว่าใครเป็น
Do you know who did it?
Yes,
คนทำ
a certain knight turned up there.
รู้ อัศวินคน หนึ่งปรากฏตัวขึ้นที่ นั่น
Turned out he was also after the coins.
มันปรากฏว่าเขาตามหา เหรียญปลอมเหมือนกัน
Well, that is indeed unexpected.
โอ้คาดไม่ถึงเลยนะ
Tell me,
แล้ว เขาบอกว่าอะไรเหรอเอาจริงนะคุณผู้ชมที่เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เนี่ยผมว่าเพราะเราไปช้าคุณผู้ชม
what did he say?
<laughs> โอเค
His name is Ulrich.
เขาชื่ออูริชครับ
He looked like a knight, but he refused to show his master's colours.
ดูเหมือนเป็นอัศวินแต่ เขาปฏิเสธจะ แสดงสีเครื่องแบบของเจ้า นายเขาอ่ะอูริชงั้นเหรออืม
Ulrich, you say?
อาจจะเป็นใครก็ได้
Could be anyone. Can you describe him?
เจ้าอธิบายตัวเขาได้ไหมเป็นชายชราที่มีหนวด
An older man with a moustache. But for all his grey hairs, he seemed pretty tough to me.
แต่เขาก็ ดูแก่แค่ ผมสีผมเขาอะเพราะว่าเขาแข็งแกร่ง
Hmm.
มากเลยสำหรับข้า
Doesn't match anyone I've heard of.
ไม่ตรงกับใครที่ข้าเคย
But then we don't even know if Ulrich is his real name.
ได้ยินมาเลยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอูริชเนี่ยเป็นชื่อจริงเขาด้วยหรือเปล่า ข้าได้ ถามเขาแล้วครับว่า
I asked him who his liege was, but he refused to tell me.
ท่านหลอดของเขา คือใครแต่เขา ปฏิเสธ
We live in such strange times.
ไม่ ยอมบอก
In days past, knights would vie with each other to see who could extol their liege's name the loudest.
เราอยู่ในช่วงที่ แปลกประหลาดเนอะในอดีตพวกอัศวินจะแข่งกันเพื่อที่จะยกย่อง ลอร์ดของตัวเอง
And today,
แต่วันนี้พวกเขาใช้
they take assumed names, hide their emblems, and sneak around the land like thieves.
ชื่อปลอม ซ่อนตรา สัญลักษณ์แล้วก็ลักลอบไปทั่วดินแดนอย่างกับพวกหัว
I got the impression he was hiding his identity because his master's at odds with Sir Radzig.
ขโมยเหมือนเราเลยนะครับ เจ้านายของเขาอาจจะ ขัดแย้งกับเซอร์รัสสิกก็ได้ครับ
That may well be.
อาจจะใช่
As a staunch supporter of the king,
ในฐานะผู้ สนับสนุนกษัตริย์อย่างแข็งขันเซอร์รัสสิกมีศัตรูเยอะ
Sir Radzig has many enemies.
เออ
He told me that the fake money was being taken to Passau in exchange for gold coins.
เขาได้บอก เขาว่าเงินปลอม นั้นถูกส่งไปยังพัสเซา แล้วก็ถูกแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ ทองจากนั้น
Then that real money was being brought back to the Bohemian land.
เงินจริงก็จะถูกส่งกลับมาที่ดินแดนโบฮีเมีย
That would explain why those fakes bear the Passau countermark.
นั่นอธิบายได้ว่าทำไมของปลอมพวกนั้นมีเครื่องหมาย
His master's allied with the Passau alderman, and they told him to sort it all out.
ของพัส เซา เจ้านายของ เขาเป็นพันธมิตรกับเทศมนตรีของเมืองพัส เซาแล้วก็ฝาก
I wonder who could be behind it all.
มาจัดการให้ ใครกันนะที่อยู่เบื้องหลัง
He gave me these documents to show you.
แล้วเขาก็ได้ส่งเอกสารพวกนี้มาให้ ท่านดูด้วย
He seemed to think they prove he was telling the truth.
เหมือนว่า เขาคิดว่าพวกมันสามารถพิสูจน์ได้ว่า
They're the records of the interrogations in Passau
เขากำลังพูดความจริงอยู่มันเป็นบันทึกการ สอบสวนในพัสเซาแล้วก็เรื่อง
and some other things he said you'd understand better than him.
อื่นๆบอกว่าท่านจะเข้าใจ
Hmm. Let me see.
ไหนขอดูหน่อย
We, the alderman of the city of Passau,
เราเทศมนตรีแห่งเมืองพัสเซา การสอบ ปากคำในวันนี้ให้การ
interrogations held this day,
โดยเจ้าหน้าที่ด้านการเงิน
put to pen by the quaestor.
สถานที่เกิดคืออารามในดินแดนของโบฮีเมียเหรอ
The place of origin is a monastery in the land of Bohemia. Hmm. Which certainly confirms my suspicion that something underhand is going on in Sasau.
ยืนยัน สิ่งที่น่าเศร้าต่อข้อสงสัย ข้าที่ว่าบางอย่างซ่อนเร้นกำลังเกิดขึ้นใน ซัสเซา
Coin assay report.
รายงานการตรวจสอบเหรียญ แกนทองแดง
Copper core coated with amalgam.
เคลือบด้วยอมัลกัม
Ah,
อ่า
well this is interesting.
แต่นี่คือสิ่งที่น่าสนใจ
Here's an outline description of how the forgeries are made.
นี่เป็นคำอธิบาย ค ร่าวๆของวิธีการ ทำของปลอม
I'll have to study it more closely.
เขาต้อง ศึกษามันให้ละเอียดกว่านี้ เราสั่งให้นายอูริชไปตรวจสอบและอย่า
We command Herr Ulrich to investigate and let no man stand in his way.
ให้ใคร เข้ามาขวาง ทางเขา นี่เหมือน หนังสือรับรองให้ผลการจับกุมต้นฉบับ
This looks like the original safe conduct.
นะมันมีตราประทับของเทศมนตรีพัสเซา
It has the seal of the Passau alderman, but they certainly didn't pen this.
แต่เขาไม่ได้ เขียนสิ่งนี้ แน่ๆ
How do you know?
ท่านรู้ได้ไง ข้าจำลายมือนั่นได้
I recognize the hand.
มันเป็น ของเซอร์คลีเมนแห่งแคปลิ
It's Sir Clement of Kaplitz,
ช
the high scribe of the Rosenbergs.
อารักษ์ชั้นสูงของโรเซนเบิร์ก เอ่อ แล้วมันหมายความว่ายังไงครับ
So what does all this mean?
<laughs> ไม่เข้าใจครับ
Well, it certainly explains why your knight is so mysterious.
ก็มัน ช่วยอธิบายได้ว่าทำไมอัศวินถึงได้ ลึกลับนัก
Anyway, we should be careful,
ถึงยังไงเราก็ควรระวังตัวเอา ไว้
and we shall begin our investigation.
แล้วเราก็ควรเริ่มสืบสวนของเราเองเอกสารนั่นแสดงให้
The documents show they use silver amalgam for coating copper fakes.
เห็นว่าพวกมันใช้เงินอมัลกัมเพื่อเคลือบ ทองแดงปลอม
That's a lead we can follow.
Amal what?
อมัลอะไรนะ เงินอมัลกัมมันเป็น
Silver amalgam.
ผลผลิตจากประหลอดกับเงินนะ
It's produced from quicksilver and silver.
Well, that doesn't sound like something just anyone can get hold of.
ฟังดูเหมือนไม่ใช่อะไรที่ใครก็ตาม จะถือครองได้นะ
Hmm, you're quite right.
ใช่ แล้วล่ะเจ้าพูดถูก
You will go to Sasau at once.
เจ้าต้องไปที่ซัสเซา มองหา โรงตีเหล็กรอบๆในเมือง
Look around the forges in the city.
ใครบาง คนจะต้องทำงานกับทองแดงแน่ๆ
Someone must be working copper for them. I, meanwhile, will take counsel with Sir Radzig and then follow after you.
ส่วนข้าใน ระหว่างนี้จะ ปรึกษากับเซอร์รัสสิกแล้วก็จะ ตามเจ้าไปนะ
Where shall we meet?
แล้วเราจะเจอกันที่ไหนฮะ
At the inn on Sasau Market Square.
โรงแรม ตรงจัตุรัสของเมืองซัสเซา โอเคได้ครับ อาจจะมีลิ้นพันบ้างนะคุณผู้ชมโทษที
Good luck then.
<laughs> มันเร็วมากนะ บทมันเยอะนะ <laughs> โอเค ค้นหาว่าผู้ปลอมแปลงคือใครนะครับ ได้เลย เดี๋ยวเราไปหากันใน part หน้าแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม คือผมเดาว่าอย่างนี้นะครับ เดาว่าไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะว่าเรามัวแต่ไปทะเลถลายใน part ที่เราไปฟาร์มอะคุณผู้ชม ถ้าเราไปเร็วกว่านี้อาจจะงานง่ายกว่านี้ฮะ เราอาจจะไปเจอกับเอ่อพวกที่นัดส่งกันก่อนก็ได้นะครับ อาจจะไม่โดนอัศวินเชือดไปแล้วนะ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ โอเคใน part หน้าเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ซัสเซานะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ คือคลิปอาจจะสั้นๆหน่อยนะ พยายามที่จะตัดรวบมาให้นะฮะ จริงๆมันก็เล่นยาวมากเลยคุณผู้ชม <laughs> ช่างตีเหล็กต้องการประหลอดเพื่อทำส่วนผสม โอเค และบางคนในซัสเซาต้องเป็นผู้จัดหาให้ บางทีมันอาจคุ้มค่าที่จะคุยกับอูริช เขาอาจจะรู้ว่าควรเริ่มต้นตรงไหน เอ่อ ไม่อะคุณผู้ชม ผมไม่อยากคุยกับอูริชนะครับ ผมรู้สึกว่าเขายังไว้ใจไม่ได้นะเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้เราไปสืบหาเอาเองก่อนนะ จากที่โรงตีเหล็กในซัสเซานะครับ ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งทีนะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นให้ช่องของเรากันหน่อยนะครับ วันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ใครที่กำลังจะนอนแล้วก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน